สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้มาทำขนมเปียกปูนกัน เหนียวนุ่มหนึบ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ อันดับแรกก็เตรียมน้ำปูนใสเอาไว้ จะใช้ปูนแดงหรือปูนขาวก็ได้ใส่น้ำ เขย่าให้เขาตกตะกอน แล้วก็เอาน้ำใสๆด้านบนเนี่ยมาใช้ วันนี้ใช้ใบเตยหอม สามสิบถึงสี่สิบ ใบ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เวลาปั่นจะได้ปั่นแหลกได้ง่ายๆ เราก็ใส่น้ำปูนใส น้ำปูนใสนี้เราใช้ส่วนที่เป็นน้ำใสๆแล้วนะคะ พอปั่นเสร็จแล้วก็นำมากรอง ใครมีผ้าขาวบางก็ใช้ผ้าขาวบาง ใครไม่มีก็ใช้เป็นกระชอนตาถี่แบบนี้ก็ได้ เวลาคั้นเอาน้ำใบเตยออก ใครจะใช้ทัพพีหรือว่าใช้ช้อนกดๆ หรือว่าใครจะใช้มือบีบเอาน้ำใบเตยออกก็ได้ เราจะทำน้ำใบเตยแบบเข้มข้นเลยก็นำใบเตยใหม่มาใส่ แล้วก็เอาน้ำใบเตยที่เราคั้นไว้แล้วมาใส่ซ้ำอีกรอบหนึ่ง เราก็จะได้เป็นน้ำใบเตยแบบเข้มข้นนะคะปิดฝาปั่นให้สนิท นำไปปั่นได้เลย พอปั่นเสร็จแล้วเราก็นำมากรองในกระชอนเดิมเลยค่ะ เราก็จะได้น้ำใบเตยที่เราปั่นไว้สองรอบ เป็นน้ำใบเตยที่เข้มข้น ได้น้ำใบเตยผสมกับน้ำปูนใสเรียบร้อยแล้ว เราไปดูวัตถุดิบส่วนอื่นกันค่ะ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมก็มีตามนี้เลยเดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิป กดคำว่าเพิ่มเติมเข้าไปดูได้เลยนะคะ เตรียมอ่างผสมใส่แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งเท้า เพิ่มความนุ่มเหนียวเด้งให้กับขนม น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าวก็จะมีความหอมหวานมันมากกว่าน้ำตาลทราย ถ้าใครไม่มีก็ใส่น้ำตาลทรายอย่างเดียวก็ได้ค่ะ สูตรนี้จะใส่ทั้งน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลทรายไม่ขัดสีนะคะ ใครจะใส่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นตัดหวานนิดนึง พอใส่ของแห้งเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วก็นวดผสมแป้งให้เข้ากัน ค่อยๆทยอยนวดบี้ๆไปเรื่อยๆ การนวดแป้งเนี่ยก็จะทำให้ขนมมีความเหนียวนุ่มมากยิ่งขึ้น แล้วเราก็จะทยอยใส่น้ำปูนใสที่เราปั่นกับใบเตยนะคะ แล้วก็นวดไปเรื่อยๆ นวดไปสลับกับใส่น้ำปูนใส ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนแป้งเป็นเนื้อเนียน พอได้แป้งเป็นเนื้อเนียนๆเข้ากับน้ำปูนใสดีแล้วก็ใส่น้ำปูนใสที่เหลือลงไปทั้งหมดได้เลยค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะพักน้ำแป้งไว้แบบนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้แป้งเขาอิ่มน้ำ พอครบเวลาแล้วก็นำน้ำแป้งมากรองใส่ในกระทะ ก่อนที่จะกรองก็คนก่อนนะคะ ให้เนื้อแป้งเขาละลายดี ที่นำมากรองนี่ก็เผื่อว่ามีเศษแป้งเศษน้ำตาล ที่ยังละลายไม่หมดหลงเหลืออยู่ เวลากวนทำขนมออกมาจะได้มีขนมที่เนื้อเนียนๆ ไม่เป็นก้อนแป้ง พอเริ่มกวนก็ใช้ไฟกลางได้เลย กวนไปเรื่อยๆ ระยะเวลาในการกวนก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาที ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของน้ำแป้งที่เรากวนด้วยมากน้อย แล้วก็ขึ้นอยู่กับความแรงของไฟที่เราใช้ด้วย พอกวนไปสักพักหนึ่งเราก็จะเห็นน้ำแป้งเนี่ยขึ้นเป็นริมๆ ช่วงนี้เราก็เบาเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนได้เลยนะคะพอเห็นน้ำแป้งเริ่มจะจับตัวเป็นก้อน เร่งการตีกวนให้แรงๆเลย แล้วก็เบาไฟเป็นไฟอ่อน เวลากวนก็กวนไปให้ถึงก้นกระทะเลยนะคะ ถ้าแป้งที่เรากวนเนี่ยข้นเกินไป เดี๋ยวจะไม่ติดก้นกระทะ แล้วก็ทยอยเติมน้ำเปล่าลงไป ใครจะใส่เป็นน้ำปูนใสก็ได้ หรือว่าเป็นน้ำเปล่าธรรมดาก็ได้ ที่สำคัญกวนตอนนี้ห้ามหยุดมือนะคะ เพราะว่าเขาจะไหม้กวนกวนตีตีไปถึงก้นกระทะเลย เดี๋ยวแป้งเขาจะคลายตัว เนียนเรียบเสมอกันเอง เวลาแป้งใช้ได้เขาจะมีความใสเข้มขึ้น เราจะทดสอบเนื้อขนมว่าใช้ได้หรือยัง ก็ตักน้ำมาหนึ่งถ้วย แล้วก็ลองเอาเนื้อขนมหย่อนใส่ลงไป ถ้าเขาไม่ละลายไปกับน้ำก็แสดงว่าใช้ได้แล้ว และเนื้อแป้งเขาก็จะเป็นมันเงาวาว แล้วก็สีก็จะเข้มขึ้น พอสุกแล้วก็ปิดแก๊ส แล้วก็นำมาใส่ถาดเวลาที่ตอนกำลังร้อนๆแบบนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นก็รีบเกลี่ยหน้าขนมให้เรียบ เสร็จแล้วก็พักไว้ให้เย็นตัวก่อนนะคะ ใครที่จะทำหน้ากะทิก็ดูตามสูตรนี้ได้เลยนะคะ วัตถุดิบทั้งหมดก็มีตามนี้เลย ก็ใส่กะทิ ใครจะใช้เป็นกะทิกล่องหรือว่ากะทิสดก็ได้ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทราย เกลือป่น คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ก่อนที่จะไปตั้งเตาไฟนะคะ ถ้าเนื้อแป้งยังไม่เข้ากับน้ำกะทิ เวลาเราไปตั้งเตาไฟโดนความร้อน เนื้อแป้งเขาจะจับตัวกันเป็นก้อน พอเนื้อแป้งละลายเข้ากับน้ำกะทิดีแล้วก็ไปตั้งเตาไฟได้เลย ใช้เป็นไฟอ่อนสุดเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆ คนไปถึงก้นหม้อเลย ความหนืดความข้นนี่แล้วแต่เราชอบ พอได้แบบนี้ก็ปิดเตาไฟได้เลย แล้วก็ยังคนต่ออีกสัก สองสาม นาทีนะคะ เพื่อให้ตัวน้ำแป้งเนี่ยเขาคลายความร้อน เสร็จแล้วก็มาทำส่วนของมะพร้าวอ่อน ก็ใส่เกลือไปปลายช้อน ใส่นิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็นำมานึ่ง เราจะนึ่งประมาณ ห้า นาทีนะคะ เพื่อให้เนื้อมะพร้าวเขาสุก เนื้อมะพร้าวเขาจะเสียเร็วถ้าเราไม่นึ่ง ถ้าเรานึ่งเนื้อมะพร้าวแบบนี้ก็อยู่ข้างนอกโดยที่ไม่แช่ตู้เย็นก็ได้หลายชั่วโมงเลยนะคะ นึ่งก็ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงได้เลย มะพร้าวอ่อนที่นึ่งครบเวลาแล้วก็เปิดผ้าขาวบางออกแบบนี้นะคะ ปิดเตาแก๊สได้เลย เปิดผ้าขาวบางไว้เขาจะได้ระบายความร้อน ขนมเปียกปูนเวลาเราตัดนี่ต้องรอให้เขาเย็นสนิทก่อนนะคะ พอเย็นสนิทก็นำมาตัดได้เลย ตัวเนื้อเขาจะได้ไม่เละ ถ้าเราตัดตอนร้อนๆนะตัวเนื้อขนมเปียกปูนเขาก็จะเละ ขนาดที่ตัดนี่ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ใครจะตัดเป็นสามเหลี่ยมหรือว่าสี่เหลี่ยมแบบนี้ พอตัดเสร็จแล้วก็โรยมะพร้าวด้านบน ใส่มากน้อยตามที่เราชอบได้เลย บางคนไม่ชอบเนื้อมะพร้าวก็ใส่เป็นกะทิ หรือว่าใครจะใส่ทั้งกะทิใส่ทั้งเนื้อมะพร้าว เสร็จเรียบร้อย ขนมเปียกปูนมะพร้าวอ่อน ราดกะทิ หอมหวานมัน สูตรนี้เนื้อขนมเปียกปูนจะหวานไม่มากนะคะ หวานกำลังพอดี เวลาทานกัดเข้าไปเขาจะมีกลิ่นของใบเตย หอมมากๆเลยค่ะ เวลาทานใครจะทานคู่กับมะพร้าวหรือว่าราดกะทิฉ่ำๆ อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ รสชาติตัวขนมเปียกปูนหวานกำลังดี ไม่หวานมาก ตัวเปียกปูนก็จะมีความเหนียวนุ่มหนึบๆ ทานคู่กับมะพร้าวอ่อน เค็มนิดๆ หรือจะทานคู่กับกะทิ ตัวกะทิเข้มข้น หอมหวานมันอร่อยค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ